สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม พระผงสมเด็จ หลังรูปเหมือน หลวงพ่อทองใบ วัดลาดพร้าว แขวงลาดพร้าว เขตลาดพร้าว จังหวัดกรุงเทพ พิมพ์ใหญ่ หลังรูปเหมือนปั๊มจม เป็นพระเนื้อผงพุทธคุณนะครับ เขียนว่าหลวงพ่อทองใบ วัดลาดพร้าว เป็นรูปหลวงพ่อทองใบนั่งเต็มองค์ มียันทั้งสองข้าง ส่วนอีกด้าน เป็นรูปพระสมเด็จ ฐานสามชั้น อยู่ในซุ้มครอบแก้ว หลวงพ่อทองใบ หรือพระครูประสิทธิสุภการ วัดลาดพร้าว ท่านเป็นเจ้าอาวาส วัดลาดพร้าว ตั้งแต่กันยายน 2525 ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาส จนมรณภาพ วันที่ 28 มกราคม 2549 สิริรวมอายุ 72 ปี วัตถุมงคลไว้หลายชนิด มีทั้งพระผง เหรียญ และเครื่องรางของขลัง ต่างมีประสบการณ์แก่ลูกศิษย์ลูกหา วันนี้ก็พามาชมพระสมเด็จ หลวงพ่อทองใบวัดลาดพร้าวกรุงเทพเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ